อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์แทนที่จะสาดน้ำกลายเป็นการสาดหมัดเข้าใส่กันกลางงานบวชเลยค่ะคุณผู้ชมที่กำแพงเพชรนะคะกลุ่มวัยรุ่นตีกันกลางงานบวชเลยนะคะมีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคงอยากรู้ว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้
อืม
งานบุญแท้ๆโกรธแค้นอะไรต้องลุมกระทืบลุมทำร้ายกัน
ครับ
อ๋อผู้ก่อเหตุไม่พอใจที่โดนสาดน้ำในวันสงกรานต์ค่ะ
อุ๊ยอันนี้เป็นปัญหาที่ผมว่า
นี่แหละ
มันก็แก้ไม่ตกเหมือนกันนะคือสงกรานต์สาดน้ำเล่นน้ำอันนี้เข้าใจได้แต่จะมีบางคนที่เขาไม่ได้อยากเปียก
มันพูดยากนะ ค่ะ ซึ่งมีทนายออกมาเตือนเหมือนกันนะคะว่าบางคนน่ะวันสงกรานต์ที่ทุกคนเล่นน้ำแต่เขาอาจจะมีความจำเป็นที่เขาเปียกไม่ได้เขาต้องไปทำงานต่อไปสาดใส่คนที่เขาไม่เล่นเนี่ยอาจจะเสี่ยงมีความผิด
เออ ใช่ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนไปเล่นน้ำอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่ตั้งใจก็บอกก็คุยกันดีๆอย่าจบด้วยความรุนแรงแบบนี้เลยนะคะคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมมีผู้ใช้
อื มๆๆ
Facebook เอามาโพสต์ไว้นะคะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งโดยเหตุการณ์ชุลมุนครั้งนี้ดูดีๆจะมีวัยรุ่น2คนโดนรุมทำร้ายระบุพิกัดวัดชัยพฤกษ์เขาแก้วพรหมรังสีตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น4 โมงเย็นเมื่อวานนี้ล่ะค่ะ
ครับสอบถามไปที่คุณสายชนครับเจ้าของคลิปเขาบอกว่าวัยรุ่น2คนที่ถูกทำร้ายชื่อว่านายเอ็มเป็นหลานชายของเขาแล้วก็เพื่อนนายเอ็มชื่อว่านายต้านะครับก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนก็ไปร่วมงานบวชของเพื่อนตามปกติเลย
ค่ะ
ระหว่างที่กำลังพานาคเข้าโบสถ์
โอ้
อยู่ๆก็มีกลุ่มวัยรุ่นสาดน้ำใส่
ค่ะ
สองคนนี้หันไปเตือนบอกว่าอย่าสาดไม่เล่นมันเปียก
ค่ะ
เพราะมางานบวชไงไม่ได้มาเล่นน้ำแต่กลุ่มวัยรุ่นไม่ฟังนะครับเข้ามารุมทำร้ายจนเกิดเป็นเหตุการณ์ตามคลิปที่เห็นชุลมุนชุลเกกันแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายเนี่ยหลานชายเขานะคะบาดเจ็บนิ้วหักมีบาดแผลทั้งที่หน้าที่เปลือกตาส่วนเพื่อนหลานเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะผู้เสียหายเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณีแล้วนะคะโดยจะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ
โอ้
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้